เพราะการมีภารกิจทำให้เราได้เจอกัน เราทุกคนมีความทรงจำที่สวยงามในเดือนตุลา เป็นเดือนที่เป็นจุดเริ่มต้นของ save คน save ช้าง เพราะต้องการที่จะช่วยเหลือเด็กชายตุลาที่เดินออกมาขอความช่วยเหลือ เพราะว่าเขาป่วยติดไวรัส EEHV เรื่องราวและจุดเริ่มต้นทุกอย่างจนถึงตอนนี้เกิดจากเดือนนี้แหละครับ นั่นก็คือเดือนตุลา ตอนนี้เนี่ยใกล้จะสิ้นเดือนอยู่แล้วเชียวครับ ตำนานเดือนตุลาเนี่ยกลับมาอีกครั้ง มาได้อย่างไรก็ยังงงๆครับ ไม่มีใครทราบครับว่าเด็กพลัดหลงตัวนี้เดินมาจากไหนอย่างไร เพราะไม่มีใครรายงานว่าช้างเข้ามาในพื้นที่ เด็กน้อยอาจจะหลงมาจากจุดอื่นครับ แล้วก็เดินออกมาเรื่อยๆตามเส้นทางที่เขาเลือกเดิน ไม่รู้เพราะว่าเหตุบังเอิญหรือว่าเพราะบางสิ่งบางอย่างดลใจ ให้เขาเดินมาเจอคนที่สามารถช่วยเขาได้ แน่นอนครับเรื่องราววันนี้เกิดขึ้น และณตอนนี้ทุกคนกำลังเดินทางมาช่วยเขา จุดมุ่งหมายของทุกคนก็คือ อยากส่งเด็กน้อยกลับสู่โขลงใหญ่ของเขา ที่นี่มีโขลงช้างมากมายหลายโขลงครับ เป็นจุดหนึ่งที่มีปัญหาช้างป่า และยังมีปัญหาอะไรอีกเยอะแยะมากมาย พูดได้เลยครับว่าพื้นที่ที่นี่ค่อนข้างตึงเครียดครับ การทำงานต้องระมัดระวังมากพอสมควร แต่ในฐานะที่คนคอยดูแล ในฐานะเป็นนักอนุรักษ์ การส่งเขากลับสู่โขลงให้ได้ มันคือเป้าหมายหลักครับ เพราะว่าบ้านของเขาก็คือป่าครับ วันนี้การประสานงานกับส่วนต่างๆเริ่มต้นขึ้นครับ เริ่มตั้งแต่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่2กระบอกคู่ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่2ศรีราชา สถานีวิจัยสัตว์ป่าฉะเชิงเทรารวมไปถึงจิตอาสาในพื้นที่ เราต้องรวบรวมคนให้มากที่สุดครับ ทุกคนมีความรู้และเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลช้างป่าครับ แน่นอนครับ เพราะภารกิจทำให้เราได้เจอกัน นี่จึงเป็นอีกครั้งครับ ที่เป็นการรวมโขลงครั้งใหญ่ที่ชื่อว่าโขลงตุลาอีกแล้วครับ มีใครบ้างคงไม่ต้องเอ่ยนะครับ หลายๆคนคงรู้จักกันดี ภารกิจตอนนี้ก็คือวางแผนส่งน้องกลับสู่ป่าในขณะที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย เอาละสิครับจะต้องทำอย่างไร แน่นอนครับ เราเตรียมโดรนบินสำรวจพื้นที่เพื่อหาเป้าหมายและพิกัดของโขลงช้างครับ ถ้าเจอก็จะเคลื่อนย้ายเด็กเข้าไปใกล้โขลงดำเนินการตามแผนการครับ แต่ว่าทุกคนครับมันไม่ได้ง่ายนะครับ มันเป็นการทำงานค่อนข้างยากมากครับ เพราะว่าเราทำงานในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งเป็นเวลาที่ช้างเนี่ยกำลังออกหากินครับ เราทุกคนรอดูครับว่าเราจะทำสำเร็จไหม จะใช้เวลากี่วัน ตอนนี้หน้าที่ของหมอคือตรวจสภาพร่างกายของน้อง มีการทำความสะอาดฉีดยารักษาอาการติดเชื้อแล้วด้วยครับ ในส่วนของนมนั้นให้กินนมแพสเตอริไลซ์ครั้งละ 2 ลิตรห่างกัน 2 ชั่วโมง เด็กน้อยเนี่ยกินเก่งมากครับ ดูดแป๊บเดียวหมดไป 2 ลิตร กินไปเถอะครับ กินให้เยอะๆ กลุ่ม save คน save ช้างสนับสนุนเต็มที่ ขอแค่เพียงทำให้เด็กน้อยได้กลับคืนสู่ผืนป่าไปกับครอบครัวได้ แค่นั้นก็คุ้มค่าแล้วครับ เด็กน้อยตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทุกคนครับดูสิครับ เขาตีสนิทกับทุกคนไปทั่วครับ แถมท่าทางเขาเนี่ยเป็นเด็กช้างที่อยู่เป็นน่ารักน่าเอ็นดูอีกตัวหนึ่งครับ วันนี้ทั้งวันให้คะแนนพฤติกรรมเต็ม10ครับ น้องไม่ดื้อเลยสักนิดเดียว เด็กช้างนี่ก็แปลกนะครับ เวลาอยู่กับครอบครัวอย่าหวังว่าจะเข้าใกล้ได้ง่ายนะครับ เด็กก็เถอะครับเขาดุมาก แต่สังเกตเห็นหลายตัวแล้วนะครับ ที่พลัดหลงมาจากโขลงเมื่อไหร่เนี่ยความดุเนี่ยหายวับไปหมดเลยครับทุกตัวจะดูหงอยๆเหมือนรู้ว่าต้องออกมาขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ก่อน ต้องทำให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยเอ็นดูตัวเขาเองก่อน แล้วมนุษย์เนี่ยก็จะช่วยเขาเอง เด็กน้อยช้างเนี่ยอยู่เป็นแบบนี้ทุกตัวเลยจริงๆครับ
เปิดด้วยนะ
ตอนนี้เนี่ยมืดแล้วครับใครทำอะไรอย่างไร
เดี๋ยวเปิดด้วย
เขาแบ่งหน้าที่กันหมดแล้วครับ รอการบินสำรวจพื้นที่และรอช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมากที่สุด ตอนนี้เนี่ยก็ให้เวลาทีมงานเขาเตรียมตัวกันครับ ว่าแต่ว่าหมอเอิร์ฟของเรา ซึ่งเป็นหมอมูขาประจำของเรา เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
หมอ ขอหัวหน้าเอกชัยวิ่งรอบเขตสัก100 รอบเถอะ แล้วก็หัวหน้าวีรพงศ์ คนละ100
หัวหน้าเอกชัยครับ งานนี้ภาระหนักมากเลยนะครับ เจอพี่จันบนบานศาลกล่าวไว้แบบนี้
คือนายร้อยใส่ดาวร้อย
เอาละครับ ผมเล่าเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน รอลุ้นไปด้วยกันนะครับทุกคน ขอให้จากนี้ไปเรามาร่วมกันส่งพลังใจให้ธรรมชาติและเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทาง
ได้ปะ
ให้เราทำงานได้อย่างราบรื่นครับ
หัวหน้าเอกชัยอยากได้ยินเสียงร้องแล้วเกินเมื่อกี้ร้อง
หมดแล้วลูก
รอไปสองคู่เอง
หมดแล้วหมดแล้วกินไปแล้วสองกล่องขวดเยอะแล้วนะกินเยอะแล้วนะวันนี้ แล้วพอแล้ว
3 ลิตรแล้วมั้งพี่สอน
เยอะเลยพอแล้วลูก
ก็วันนี้ไม่ได้กินอะไรเลย เอากล้วยยัดปากก็อมอมแล้วคาย
ยังกินไม่เป็นแค่นี้ยังกินไม่เป็นพอแล้ว
เดี๋ยวไปหาของแม่ให้ก่อนลูก ใจเย็นๆโอ้
ดึงโหนก
อย่าจับมันเยอะ
อย่าจับมันเยอะเดี๋ยว
อย่าจับลูกเดี๋ยวแม่จำไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่จำเด็กไม่ได้นะ เก่งๆ